มีคนพยายามจะปิดประตูตีแมว ปั่นกระแสข่าว The iCON แล้วก็แอบเสนอพรบนิรโทษกรรม นะครับซ้ำร้ายกว่านั้นพรรคก้าวไกลแทนที่จะเป็นฝ่ายค้านมันดันมาสนับสนุนเขา นี่รอบนี้นี่ครั้งที่3ครับที่มีความพยายามที่จะนิรโทษ112พรรคก้าวไกลเนี่ยมันสู้ไปสู้ด้วยตัวมันเองตลอดพวกก้าวไกลเนี่ยคือตัวการใหญ่นะครับซุ่มก้าวไกลซุ่มนี่ละ ผีซุ่มนี่ละมีแต่อยากนิรโทษกรรม112นะครับพวกก้าวไกลก็พากันยื่นเข้าไปปรากฏว่าไม่มีใครเอาด้วยนักการเมืองทั้งสภาของประเทศไทยไม่มีใครเอาด้วยแม้แต่พรรคเพื่อไทยก็ไม่เอาด้วยครับ นะครับพี่น้องคงจำได้ตั้งแต่สมัยไอ้ นายอะไรนะชัยธวัฒน์น่ะก็ไปหาวิ่งพล่านไปขอให้คนนั้นคนนี้ช่วยนิรโทษกรรม112ถึงขั้นขู่พวกเราทั้งประเทศไทยบอกว่าประเทศนี้เนี่ยเข้าใกล้หุบเหวแห่งความแตกหัก ตราบใดที่ไม่ยอมนิรโทษกรรม112ให้ เป็นไงครับ พวกเราคนไทยก็อยากจะถามย้อนกลับไปนะครับถึงท่านชัยธวัฒน์ถึงท่านประธานหมออ๋องพวกท่านนี่แหละครับคือคนตัวการสำคัญที่ต้องการนิรโทษกรรม112ก็ต้องถามท่านว่าประเทศนี้มีประชากรอยู่ 60-70 ล้านคนนะครับ ทั้งประเทศนี้น่ะมันมีคนโดน112อยู่200คนซึ่งเป็นคนของพวกมึงทั้งหมด นะ เพราะฉะนั้นนี่กฎหมาย112เนี่ยมันแย่ตรงไหนถ้าไม่มีใครไปทำอะไรมันนี่มันไม่มีใครเดือดร้อน พวกเราท่านพี่น้องประชาชนทุกท่านในนี้เนี่ยพี่น้องครับพวกเราอยู่ดีๆเนี่ยผมตั้งแต่เกิดมาเนี่ยผมไม่เคยโดนคดี112เลยนะ มันไม่มีพวกเราในนี้มันมีใครโดน112เหรอมันไม่มีใครโดนพวกเรา66ล้านคนมันไม่มีใครเดือดร้อนมันมีแต่พวกมึงนี่คือสสก้าวไกลซ้ำร้ายกว่านั้นมีเด็กอีก100 กว่าคน แล้วพวกก้าวไกลเนี่ยบอกให้นะว่าพวกเองนี่อุบาทมากก่อนหน้านี้เนี่ยเด็กที่พวกเองไปหลอกเข้ามาประท้วงเด็กไปหลอกเขามาชู3นิ้วหลอกเขาให้ทำต่างๆที่ไม่ดีมากมายโดนคดีเข้าไปนะพวกมึงนะไม่เคยสนใจ พวกก้าวไกลพวกมึงนะทำเป็นเท่ด้วยการพากันไปประกันตัวไปประกันตัวคืออะไรประกันตัวคือเอาเด็กออกมาให้มันทำผิดซ้ำเห็นไหมพวกเด็ก3นิ้วทั้งหลายมาถึงโดนไปคนละ20-30 คดีเพราะอะไรครับเพราะพอถูกตำรวจจับได้แทนที่จะให้มันเข้าไปสงบสติอารมณ์พวกมึงก็พากันไปประกันเขาออกมา เอาออกมาล้างสมองแล้วก็ผลักหลังเข้าไปให้มันไปด่าใหม่ให้มันไปทำผิดกฎหมายใหม่นั่นไงคดีแต่ละคนมันถึงบานขยายไปกลายเป็นคนละ20-30 คดีทีนี้เป็นไงล่ะ เห็นไหม คนทะเลาะกันยังขอโทษได้แต่ทะเลาะกับกฎหมายนะกฎหมายไม่มีวันลืมถ้าคำฟ้องตำรวจถึงอัยการเสร็จเรียบร้อยแล้วนะจบ นะ จะช้าหรือเร็วแค่นั้นแหละแต่มันไม่มีใครลืมเขาจะต้องถึงเลขทะเบียนมันเขาจะใส่เลขทะเบียนตามคิว นะครับ เวรของศาลท่านก็ใส่ตามหมายเลขไปเขารันไปเรื่อยๆไม่มีใครลืมจะช้าหรือเร็วยังไงก็ต้องไปถึง เพราะฉะนั้นแล้วยิ่งนานยิ่งช้ายิ่งทุกข์ทรมาน ยิ่งกินไม่ได้นอนไม่หลับตอนนี้เป็นไงครับเห็นไหมพวกเด็กๆพวกนั้นน่ะ ทุกข์ทรมานใจจนเดี๋ยวนี้มีแต่พ่อแม่เขาไปดูแลแต่ที่พวกก้าวไกลที่พวกเองพากันดิ้นพล่านตอนนี้ที่อยากยกนิรโทษกรรม112เพราะอะไรเพราะมันโดนสสพวกมึงด้วยจะบอกให้ พอเขายุบพรรคพวกเอง นะครับนั่นก็ทำให้พวกสสพวกเองที่ลงชื่อกันแก้ไข112 44คนโดนไปด้วย เห็นไหมครับพวกก้าวไกลถึงได้ดิ้นตายดิ้นพล่านพยายามพากันจะมาโค่นล้มทำลายกฎหมาย112ให้ได้ แต่ดิ้นไปทั้งรัฐสภาไทยมันไม่มีใครช่วยไม่มีใครซอยสู นะครับ จนกระทั่งผ่านไปผ่านมาพวกก้าวไกลก็อ่อนล้ายอมแพ้แล้วล่ะครับบอกว่าโอ้ยตายตายตายนอกจากจะถูกยุบพรรคไปอีก44คนก็จะโดนไปด้วย นะครับ ปรากฏว่า พรรคเพื่อไทยปรากฏว่าท่านทักษิณโดนคดี112ไปด้วย นะครับ คุณทักษิณโดนคดี112ไปด้วย ซึ่ง เราไม่ก้าวล่วงเราไม่กล้าตัดสินนะครับแต่ศาลท่านรับไว้พิจารณาคดีมันเริ่มดำเนินการแล้วพี่น้องก็ไปหาฟังเอาครับในโซเชียลเนี่ยในแอปแดงแอปอะไรก็หาดูได้ไม่ยากหรอกครับว่าคุณทักษิณให้สัมภาษณ์อะไรสำนักข่าวเกาหลีใต้เอาไว้ นะครับไปฟังดูได้ ใครถูกใครผิดอย่างไรเราไม่สามารถตัดสินใครได้ก็ปล่อยไปครับแต่ผมบอกได้เลยครับโดนเข้าไปมันไม่มีใครนอนหลับ กินไม่อิ่มกินไม่อร่อยนอนไม่อิ่มละครับทีนี้ละงานนี้ละครับอยู่ในความผวาซึ่งนั่นทำให้ปรากฏว่าต่อมา ถ้าพี่น้องดูล่าสุดในการยื่นญัตติ ขอเสนอพรบตัวใหม่ในการนิรโทษกรรม112นะครับมันน่าตลกครับพี่น้องครับ นะครับในรัฐสภาไทยตอนนี้มันมีเรื่องน่าตลกคืออะไรครับคือหัวหน้าฝ่ายรัฐบาลคือพรรคเพื่อไทยกฎหมายตัวนี้น่ะถูกเสนอโดยหัวหน้าฝ่ายรัฐบาลพรรคเพื่อไทยเพิ่นอยากให้นิรโทษกรรม112เพราะว่าเจ้านายเพิ่นโดนว่า <laughs> ความหมายคือสิซอยเจ้านายซุ่มเพื่อไทยนะจะนิรโทษกรรม112นะครับสิปลดเจ้านายเพิ่น พรรคเพื่อไทยจับมือกับพรรคก้าวไกลครับ <laughs> กูเลยอยากหัวปกติเขาเคยเห็นแต่รัฐบาลกับฝ่ายค้านมันต้องทะเลาะกันนะครับโอ้โหอันนี้นี่แม่งกาก้าวไกลกาเพื่อไทยประเทศไทยแม่งไม่เหมือนเดิมชิบหายไม่เหมือนเดิมจริง ปรากฏว่านี่คือมิติใหม่ในโลกใบนี้ทั้งโลกทั้งปฐพีนี้ไม่เคยมีครับฝ่ายค้านกับรัฐบาลมันต้องทะเลาะกันแต่การเสนอกฎหมายนิรโทษกรรมครั้งนี้พรรคก้าวไกลจับมือกับพรรคเพื่อไทยช่วยกันเสนอ <laughs> โอ้กูเลยอยากหัวโอ้ยกาก้าวไกลประเทศไทยไม่เหมือนเดิมจริงๆว่ะพระป่าเถอะนะครับเพื่อไทยกับก้าวไกลแม่งจับมือกันแล้วก็บอกว่าไปเรามาจัดการนิรโทษกรรม112ครับ นี่จะเป็นครั้งแรกนะครับ แล้วก็ครั้งประวัติศาสตร์ของประเทศไทยครับเพราะทุกคนก็ตั้งใจไว้ว่าจะไม่มีใครในรัฐสภาไม่เห็นด้วยเลยครับเพราะพรรคอื่นก็เป็นลูกน้องเพื่อไทยและพวกอื่นก็อยู่ในรัฐบาลด้วย จริงไหมล่ะครับ จริงติ้วมันไม่มีฝ่ายค้านฝ่ายค้านบ้าอะไรแม่งมาจับมือกับเพื่อไทยมารับใช้เพื่อไทยตกลงมึงเป็นฝ่ายค้านมึงเป็นขี้ข้าเขาว่าพวกก้าวไกลในนั้นเนี่ยมันยังมีคนไหนยังมีศักดิ์ศรีอยู่ไหมฮะพวกมึงกลับไปเขตเลือกตั้งพวกมึงเนี่ยมึงกล้าเสนอหน้าเจอกับพี่น้องประชาชนในเขตพวกมึงบ้างไหม นะครับพวกมึงจะอธิบายประชาชนยังไงที่มึงชี้หน้าด่าคนนั้นคนนี้ไว้ตลอด 4-5 ปีที่ผ่านมาจนพากันได้เป็นผู้แทนเนี่ยโก้รู้เงินเดือนเดือนละแสนนั่งเครื่องบินฟรีทั้งประเทศเนี่ยฮะ พวกมึงกล้าสบตาพี่น้องประชาชนในเขตเลือกตั้งของพวกมึงบ้างไหมในเมื่อพวกมึงเป็นแค่สุนัขรับใช้พรรคเพื่อไทยเท่านั้น หาเรื่องด่าคนอื่นแล้วก็ปั่นกระแสขึ้นมาหลอกชาวบ้าน ไอ้ห่ามันมีอย่างที่ไหนฝ่ายค้านกับรัฐบาลเพื่อไทยแม่งจับมือกันเสนอให้นิรโทษกรรม112ปะโท โอ้โหนี่มันกาพรรคเพื่อไทยกาพรรคก้าวไกลประเทศไทยแม่งไม่เหมือนเดิมจริงว่ะ มันเป็นอะไรกันเนี่ย นี่ครับ แต่ปรากฏว่าอีกนั่นแหละครับพี่น้องครับ อีกนั่นแหละครับ <laughs> สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองประเทศไทยจริงๆครับพระอัลเลาะห์พระเจ้า พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์คุ้มครองประเทศไทยไว้ครับเพิ่นก็อ่านว่าจังไดก็ผ่านแน่นอนเพราะทั้งสภานี่ทุกคนก็อยู่ใต้อำนาจทักกี้หมดครับแถมยังมีพรรคก้าวไกลอันนี้ก็แค่แรกมาจับมือนำเขาครับ <laughs> ปรากฏว่าครับพอเสนอเข้าสภาไปปรากฏว่า พ่อใหญ่พีรพันธ์ <laughs> พีรพันธ์เรานี่ นะครับพีรพันธ์เราพ่อใหญ่อนุทินครับ ปรากฏว่าสองท่านนี้พวกทีมงานภูมิใจไทยกับรวมไทยสร้างชาติกับพรรคลูกน้องลุงป้อมด้วยปรากฏว่าพวกนี้เป็นฝ่ายรัฐบาลดันปรากฏว่าตาพีรพันธ์กับพ่อใหญ่อนุทินพากันออกมาเป็นฝ่ายค้านแทน <laughs> โอ้ยกูละตลกฝ่ายค้านแม่งไปหมอบให้ใต้ตีนเพื่อไทยปรากฏว่าคนอยู่ในรัฐบาลพรรครวมไทยสร้างชาติกับพรรคภูมิใจไทยขยับออกมาแล้วมาพวกกูเป็นฝ่ายค้านเองไม่เห็นด้วยว่าซั่น <laughs> ปรากฏว่าเซ็งเลยครับคว่ำกระดานไปอีกครับ ไม่ผ่านอีกครับเพราะว่าภูมิใจไทยกับรวมไทยสร้างชาติไม่ยอมครับ มันตลกร้ายอ่ะพี่น้องครับพรรคก้าวไกลแทนที่จะเป็นฝ่ายค้านจะเป็นคนเดียวที่ไม่ยอมปรากฏว่าพรรคก้าวไกลแม่งรีบไปสภ.กราบเท้าพรรคเพื่อไทยปรากฏว่าคนที่อยู่ใต้อำนาจเพื่อไทยอยู่ร่วมรัฐบาลอย่างท่านพีรพันธ์ท่านอนุทินดันลุกออกมาว่ากูไม่ยอม <laughs> อย่างฮาพี่น้องครับปรากฏว่าชิปหายพวกเพื่อไทยเซ็งเป็ด <laughs> นะครับ ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรนะไม่รู้จะร่วมมืออะไรไหมไม่รู้จะเกี่ยวอะไรกับ The iCON ไหมนะจะบอกให้ว่าถ้าแผนการทั้งหมดถ้า The iCON คือมือซ้ายแล้วมือขวาก็คือการออกกฎหมายนิรโทษกรรม112แต่จะบอกให้ พวกไอคอนพวกมึงติดคุกฟรีแล้วลุกขึ้นเราสู้ <laughs> งานนี้เพราะว่าอะไรเพราะอุตส่าห์ตั้งใจว่าส่งไอคอนเกิดเรื่องคดีไปอย่างน้อยเราก็ได้แก้ไข112ปรากฏว่าเจอตะพีกับอนุทินซัดเข้าให้เป็นจังไหนครับหงายหลังทวนพี่น้อง <laughs> ผมละอย่างสะใจ นะครับ ปรากฏว่า ไอ้กฎหมายนิรโทษกรรม112นะเจ๊งไปแล้วครับพี่น้องครับทุกคนสบายใจได้ครับเราดีใจเราต้องขอขอบคุณท่านพีรพันธ์กับท่านอนุทินครับ ที่ ยึดชาติบ้านเมืองเป็นที่ตั้งครับเห็นไหมเสือมันก็เป็นเสือครับจะบีบบังคับยังไงมันก็ครับท่านคนผู้ดีมีมารยาทเนาะอย่างท่านพีรพันธ์เนี่ยจะไปข่มขู่อะไรแกแกก็สุภาพนะคุณพีรพันธ์นะแกข้างนอกแกนุ่มนวลแต่ข้างในแกร้ายกาจเห็นไหมล่ะ ข่มขู่อะไรแกก็ครับพูดสุภาพเรียบร้อยแต่เห็นไหมตอนโหวตนะแกไม่ยอมเห็นไหมเขาไม่ยอมเขาไม่ยอมสักคนเลยพวกภูมิพวกรวมไทยสร้างชาตินะ walk out เลยพี่น้องครับไม่เอาด้วยไม่สังกกรรมจะทำไมจะไล่กูออกจากรัฐบาลไหมล่ะไล่ออกกูก็ออก <laughs> แต่กูไม่ยอมแน่112จบข่าวครับ ซึ่งเราก็ต้องเรียนกับพี่น้องเราตรงๆครับพี่น้องครับว่าการแก้ไข112เนี่ยมันไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรกับพวกเราคนไทย พวกเราคนไทย66ล้านคนไม่มีใครเดือดร้อนเพราะ112ครับเพราะฉะนั้นเราไม่เห็นความจำเป็นที่ต้องแก้ทำไม กฎหมายมันก็เหมือนถ่านไฟถ้าไม่เอามือไปจับใครมันจะร้อนพี่น้องครับพวกเราอยู่มาจนเดียวนี้ผมเนี่ยอยู่มา50ปีผมไม่เคยมีอะไรเดือดร้อนตั้งแต่เกิดมาผมได้เข้าใกล้ ในหลวงครั้งเดียวครับในหลวงรัชกาลที่9ตั้งแต่จบมหาวิทยาลัยปริญญาตรีครับไปรับปริญญากับท่านครับเข้าใกล้ท่านได้ประมาณไม่เกิน5วินาทีครับเข้าไปพับรับปั๊บออกมาเท่านั้น จริงๆพวกเรานี่เด็กๆรุ่นใหม่ๆ ใครก็ได้รับกับสมเด็จพระเทพได้รับปริญญาจากในหลวงร.10เห็นไหมครับผมถามหน่อยนะครับใครจะได้เข้าใกล้ท่านเกิน3วินาทีเพราะฉะนั้นนี่ท่านจะมีอะไรมาให้เราเดือดร้อน ท่านจะทำอะไรให้เราเดือดร้อนมันไม่มีท่านจะมาทำอะไร เราไม่ได้มีอะไรเดือดร้อนอะไรกับสถาบันกับราชวงศ์ทุกพระองค์ท่าน ถ้าบอกว่ามีปัญหาเรื่องจราจรตอนนี้สถาบันท่านก็ปรับพระองค์นะครับปรับตัว ขบวนรถก็มีไม่กี่คันแล้วเขาก็ไปให้เร็วที่สุดแล้วเขาพยายามจะไปเนี่ยเขาจะไม่ไปในเวลาที่มันเป็น ช่วงเวลาที่ช่วงเร่งด่วนของประชาชนเขาก็ไม่ไปพี่น้องครับเห็นไหมมันไม่มีใครเดือดร้อนเพราะสถาบันเพราะฉะนั้นแล้วคนที่มาแก้112นะผมบอกเลยครับพี่น้องครับว่ามันทำเพื่อตัวมันเอง แล้วที่พวกมันเดือดร้อนเพราะ 112 นะจะบอกให้นะ ก็เพราะมันมีคนบัญชาการ มีคนจ้างพวกมึงมา พวกมึงน่ะอยู่ใต้คำบัญชาของใคร ทำไมต้องอยากมาทำลายสถาบันของเรา เห็นไหมครับ การมีสถาบันน่ะมันดีกว่าไม่มีอยู่แล้วพี่น้องครับ เห็นไหม ไอ้พวกก้าวไกลทั้งหลายแหล่ กูจะบอกให้พวกมึงไม่ต้องมาเดือดร้อนดิ้นรนต่อสู้อะไรในประเทศไทยหรอก ถ้าพวกมึงไม่อยากได้สถาบันนะ มึงอยากอยู่ในประเทศที่ไม่มีพระมหากษัตริย์นะ มึงไปได้เลย มึงไม่ต้องมาทะเลาะอะไรกับคนไทย มึงสามารถย้ายไปเลย มึงไปอยู่พม่าตอนนี้จะไม่มีพระมหากษัตริย์เลย มึงไปอยู่เขมรตอนนี้ไม่มีพระมหากษัตริย์ขวางหูขวางตามึงแน่นอน ถ้าพวกมึงอยากจะเปลี่ยนประเทศไทยให้มันกลายเป็นคอมมิวนิสต์ มันไม่ต้องมาทะเลาะอะไรกับพวกกู พวกกูไม่ได้อยากเปลี่ยน เพราะฉะนั้นแล้วพวกก้าวไกลมึงย้ายไปอยู่ สปป. ลาวเลยไป ย้ายไปตอนนี้ได้เป็นคอมมิวนิสต์ทันที ถืกใจมึงแน่นอน ไปแม่ อยู่ใกล้ๆ นี่ ข้ามน้ำโขงมาหนองคายนี่ ไปเชียงรายข้ามน้ำโขงไปแค่นั้นแหละ มึงก็ได้เป็นคอมมิวนิสต์สมใจ ไม่มีพระมหากษัตริย์ ถูกใจพวกมึงแน่นอน ไม่ต้องมาขัดแย้งทะเลาะอะไรวุ่นวายกับพวกกู พวกกูก็อยู่อย่างนี้ พวกกูแฮปปี้ที่จะมีสถาบัน พวกกูแฮปปี้ที่จะมีประเพณีวัฒนธรรม อารยธรรมของไทยเราสืบทอดต่อไป พวกกูพอใจ พวกกูไม่เคยเดือดร้อน เพราะฉะนั้นถ้าพวกมึงเดือดร้อน พวกมึงทนไม่ไหว พวกมึงสิเป็นสิตาย สิล้มลงชักแงกๆ กับแบบพวกเพื่อไทย พวกก้าวไกล สูย้ายไปแม่ ไปเดี๋ยวนี้เลยสิ เห็นไหม พวกก้าวไกล พวกมึงยิ่งรักประชาชนพม่าเหลือเกิน มึงไปตอนนี้เลย สูย้ายประเทศไปตอนนี้แฮ่งดี สาธุ พวกกูสิห่อข้าวห่อของไปส่งให้พร้อมไป ไปข้ามน้ำเมย ข้ามน้ำสาละวิน แถวแม่สอด แถวขุนยวมแถวนั้นไปนะครับ เห็นไหมครับพี่น้องครับ เพราะฉะนั้นแล้วมันไม่มีประโยชน์อะไรในการจะแก้ไขรัฐธรรมนูญ นี่คือเรื่องใหญ่ที่ต้องเล่าให้พวกเราฟังครับ มันก็สนุกดีนะที่จะตามข่าว The iCON แต่ว่ามันก็อย่างที่บอกนี่แหละ สไตล์พรรคเพื่อไทยนะชอบดีดมือซ้ายแล้วมือขวาแอบซ่อนไพ่